เทอมที่สองที่ไปอยู่ที่จีนอะก็เลยรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ยิ่งกว่าโชคหมดบุญหมดยิ่งกว่าเทอมแรกเลยอะเทอมแรกแค่ของหายใช่ไหมแต่เทอมสองคือป่วยเลยดวงเราคงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็คงต้องไปทำบุญด้วย <laughs> ตัดสินใจยังไม่กลับไทยแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่เซี่ยงไฮ้คือก็รักษาเองทำเองทุกอย่างก็เออไม่รู้เอาความกล้ามาจากไหนที่แบบอยู่จีนแล้วก็ทำเองเออเองอย่างนี้ซึ่งไม่แนะนำนะคะทุกคน ฮัลโหล大家好ไมนะคะ My Fastchinese ค่ะ วันนี้นะคะไมค์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ว่าการหาหมอที่จีนเนี่ยมันยากหรือเปล่าแล้วเราสื่อสารกับหมอยังไงแล้วเป็นอะไรทำไมถึงไปหาหมอแล้วก็เรื่องประกันนะคะสำคัญมากๆทุกคนควรจะทำประกันก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศในระยะยาวหรือระยะสั้นก็ควรที่จะมีประกันเอาไว้ จะมาเล่าเหตุการณ์ถึงตอนที่ไมค์ไปเรียนเซี่ยงไฮ้เทอมที่สองนะคะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ทุกคนแบบได้ยินแล้วรู้สึกว่าไงคือไกลตัวปะดูไม่น่าจะเป็นแบบคนอายุน้อยๆก็จะเป็นปะเอ้ย อายุน้อยอยู่ ก่อนที่จะเริ่มเทอมที่สองครั้งนี้ค่ะพอดีว่ามายมีรับปริญญาที่ไทยซึ่งมายไปช้ากว่าปกติประมาณสองหรือสามอาทิตย์ประมาณนี้แหละแล้วคือมายก็ชะล่าใจไม่ซื้อประกันเอาไว้ประกันเดินทางหรือประกันสุขภาพอะไรเงี้ยไม่ได้ซื้อเพราะว่าถ้าเราไปช้าแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้วใช่ไหมก็แบบคิดว่าคงจะไม่ป่วยหรอกอะไรแบบเนี้ยก็เลยไม่ซื้อประกันพอไม่ซื้อประกันก็คือป่วยเลย หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็คือมันเจ็บช่วงเอวแล้วก็ลงไปที่เอ่อสะโพกแล้วก็ขาซ้ายทั้งขาเลยคือตอนนั้นที่เป็นอะเดินไม่ได้เดินไม่ได้จริงๆคือเดินไม่ถึงหนึ่งนาทีไม่ถึงสามสิบวิอะคือมันแบบเดินต่อไม่ได้ต้องนั่งก่อนต้องนั่งพักอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกมายก็กังวลมากเลยนะว่าแบบเดินไม่ได้แล้วจะไปหาหมอโรงพยาบาลไหนก็ตอนแรกอะไปหาห้องพยาบาลของมหาลัยก่อนเพื่อนคนไทยแนะนำมาว่าเออลองไปดูตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยว่าแบบอาจจะเป็นไม่มากใช่ไหมเขาอาจจะจ่ายยามาให้เรากินได้พอไปห้องพยาบาลปุ๊บเราก็เล่าอาการให้คนที่ตรวจอะฟังว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราเดินไม่ได้อย่างนี้อย่างนี้แล้วมันก็เจ็บตรงนี้ตรงนี้แล้วเขาก็เขียนแค่ชื่อโรงพยาบาลมาแล้วก็บอกว่าไปโรงพยาบาลนี้นะแล้วก็ไปตรวจตามนี่นี่นี่เราก็แบบอ้าวคือขอขอยาไม่ได้หรอคือมันอาจจะแค่ปวดเฉยๆหรือเปล่ากินยาก็หายไหมเขาบอกว่าเราตรวจไม่ได้คือคุณต้องไปโรงพยาบาลวันนั้นก็แบบเครียดแล้วแบบเฮ้ยต้องไปโรงพยาบาลแล้วพอดีว่าก็ปรึกษาเพื่อนเนี่ยแหละเขาก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็แนะนำโรงพยาบาลนี้มาวันนั้นก็ตัดสินใจเรียกแท็กซี่ไปพอเราเป็นต่างชาติเนาะถ้าเราไปหาหมอเราก็ต้องพกพาสปอร์ตไปด้วยนะคะสำคัญมากๆเลยนะพาสปอร์ต โรงพยาบาลชื่อเจียวหุยยี่เหลียวมันเป็นโรงพยาบาลแบบอินเตอร์นิดนึงเนาะหมอหรือแบบคนในนั้นจะพูดภาษาอังกฤษได้หมดตอนไปหาตอนแรกก็กลัวๆว่าแบบเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราคุยภาษาทางการแพทย์ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงใช่ไหมแต่แบบพอไปถึงอะเราก็คุยรู้เรื่องเออเข้าใจว่าแบบเราเป็นอะไรแล้วคุณหมอวินิจฉัยยังไงอย่างพอมาไปถึงหมอก็คือเช็คเข่าตีเข่าจับขา ให้เราลองเดิน เขาก็ให้เราไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ คือแม่งต้องเข้าป่องแบบไอเนี่ยทุกคนป่องแล้วฮะที่อยู่นอนอยู่เฉยๆแล้วก็แบบ
ฟึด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 อย่างเงี้ยมันเออจำได้เลยเสียงแม่งน่ากลัวมาก
ก็คือโดนไปหลายตังค์ <laughs> แล้วตอนนั้นไม่มีประกันด้วยนะ ก็คือแบบอ่วมเลย <laughs> จ่ายไปนี่แบบโอ้โหจะร้องไห้ ทำ เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จใช่ไหมพอผลมันออกมาหมอก็บอกว่าต้องทำกายภาพบำบัดนะแล้วเขาก็แนะนำว่าให้ฝังเข็มด้วยเขาก็จ่ายยาแก้ปวดมาให้แต่บอกก่อนเลยนะว่าแบบเป็นไอหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอะกินยาแก้ปวดไม่หายจริงๆหมอให้มาเยอะมากแล้วตอนแรกก็แบบคิดว่าเออกินยาแก้ปวดก็อาจจะหายหรือเปล่าก็กินไปกินตามที่หมอสั่งทุกวันนั่นแหละรู้สึกว่ากายภาพบำบัดครั้งแรกไปสามครั้งมั้งทำไปก่อนสามครั้งแล้วก็คือแบบทำแล้วไม่หายอ่ะคือคือมันแค่สามครั้งแหละเออมันไม่มีทางหายแต่คือไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วก็แบบเจ็บมากคือทุกวันเจ็บเดินไม่ได้หนึ่งนาทีก็เดินไม่ได้สามสิบวิก็คือเจ็บแล้วต้องนั่งแล้วแล้วคือที่จีนอะกายภาพบำบัดแพงมากแล้วพอหลังจากนั้นมันมีคิวฝังเข็มแล้วพอครั้งแรกที่ฝังเข็มปุ๊บอะคือแบบหายทันทีคือหายเรียกว่าหายแบบเดินได้เดินระยะไกลมากไม่ค่อยได้แต่เดินได้มากขึ้นแบบระยะเวลาในการเจ็บขามันลดลงก็แบบเฮ้ยทำไมแบบการฝังเข็มแม่ง Amazing ขนาดนี้วะแล้วก็แบบดีใจมากก็กลับมาเดินได้แล้วแล้วหลังจากนั้นก็เลยไม่ทำกายภาพบำบัดรู้สึกว่าฝังเข็มอะมันดีกว่ากายภาพบำบัดเหมือนมันหายเจ็บเร็วอะแล้วพอตอนนั้นมันทรมานมากเพราะมันเจ็บขาแบบสุดๆไปเลยเลย อ๋อใช่แล้วก็ก่อนกลับไทยมา มายไปขอเอกสารเขามาเป็นแผ่นฟิล์มแผ่นฟิล์มว่าเราทำ เอ็ม อาร์ ไอ มาแล้วแล้วเอ่อในหมอนรองกระดูกเรามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยขอแผ่นฟิล์มขอซีดีแล้วก็เอกสารการรักษาอะไรเงี้ยเอามาให้หมอที่ไทยดูก็เลยมากายภาพบำบัดที่ไทยต่อ จริงๆถ้าเราระวังตัวมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เป็นก็ภาวนาว่าอย่าเป็นกันเลยแล้วกันเนาะแต่คือมายก็แจ็คพอตมาเกิดที่ตัวเองไงแต่พอเป็นแล้วก็รู้สึกว่ามีประสบการณ์ยิ่งขึ้นนะเหมือนแบบประสบการณ์ชีวิตนี่คือหนักแน่นเหนียวแน่นเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ก็เออแล้วก็ผ่านมันมาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีคือถ้าเราไม่ป่วยเราก็คงไม่เห็นอะไรหลายๆอย่างในชีวิตอะไรเงี้ยพูดดูพูดดูมีปรัชญาชีวิตมาก แล้วก็หวังว่าการที่มายมาแชร์ประสบการณ์การป่วยที่เมืองจีนนะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเนาะทำประกันไว้ด้วยนะทุกคนไม่ใช่เรื่องพูดเล่นเลยนะเอาเป็นว่าขอบคุณที่ฟังนะคะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมาแชร์ประสบการณ์ด้านอื่นๆหรือถ้าใครอยากรู้ด้านอื่นๆที่มาอยู่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็ถามมาได้นะแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังว่าประสบการณ์เนี้ยแน่นขนาดไหนนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ再见。